สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาทำตามที่ได้สัญญาไว้กับเพื่อนๆผู้ติดตามบางท่านที่ได้ถามถึงกันเข้ามาตั้งแต่เมื่อวานนี้กับคอมเมนต์ชาวต่างชาติหลังจากที่ธีราทรบุญมาทันของเราได้มีชื่อไปติดอยู่ในทีมยอดเยี่ยมของเอเชียประจำปีนี้จากการจัดอันดับของ ไอเอฟเอฟเอช เอส หรือสมาพันธ์ประวัติศาสตร์และสถิติฟุตบอลนานาชาติของประเทศเยอรมนีที่มีดาวดังของเอเชียอย่างมินามิโนะและก็ซนเฮืองมินติดร่วมทีมอยู่ด้วย โดยสำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติส่วนใหญ่ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นของแฟนฟุตบอลชาวอินโดนีเซียและก็ชาวเวียดนามและก็มีอีกบางส่วนที่มาจากแฟนฟุตบอลชาวญี่ปุ่นซึ่งพวกเขาได้คอมเมนต์ถึงการติดทีมยอดเยี่ยมในครั้งนี้ของธีราทรไว้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูเลยครับ โดยผมจะขอเริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ของแฟนลูกหนังชาวอินโดนีเซียกันก่อนที่แฟนบอลท่านแรกนั้นได้มากล่าวว่าเห็นด้วยกับการที่มีผู้เล่นไทยคนนี้อยู่ในทีมเขาเล่นได้เก่งส่วนชาวอินโดคนต่อมานั้นได้มาตัดพ้อว่าน่าอิจฉาที่เห็นผู้เล่นชาวไทยได้เป็น Best Eleven ของเอเชียแล้วผู้เล่นของเราล่ะเมื่อไร ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความสงสัยว่ามันน่าแปลกประหลาดนะที่ผู้เล่นยอดเยี่ยมคนเดียวที่มาจากลีกญี่ปุ่นนั้นกลับเป็นคนไทย แต่จากตรงนี้ชาวอินโดคนต่อมาก็ได้มากล่าวว่าผมคิดว่ามันก็ make sense นะที่จะมีชื่อนักเตะอาเซียนอยู่ในทีมสักคนหนึ่งส่วนชาวอินโดคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ย้อนอดีตถึงธีราทรหลังจากการที่เขาติดทีมยอดเยี่ยมของเอเชียในครั้งนี้ว่า ทั้งที่ครั้งหนึ่งบุญมาทันนั้นเคยยุ่งเหยิงในการเจอกับผู้เล่นอย่างอันดิกในศึกซีเกม ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมจากคอมเมนต์นี้ไปอีกว่าเกมนั้นเขาได้ลงเล่นแค่เพียง สิบเอ็ด นาทีแล้วก็โดนใบแดงและหลังจากเหลือ สิบ คนทีมชาติไทยก็โดนโจมตี ซึ่งเกมที่พวกเขาได้พูดถึงกันเนี่ยก็คือในศึกฟุตบอลซีเกมครั้งที่ ยี่สิบหก เมื่อปีพ.ศ. สองห้าห้าสี่ ที่ประเทศอินโดนีเซียที่ใบแดงในครั้งนั้นเกือบที่จะทำให้ธีราทรหันหลังในการเล่นให้กับทีมชาติหลังจากที่เขาต้องตกเป็นแพะรับบาปจากความล้มเหลวของทัพช้างศึกแล้วก็โดนแฟนบอลหลายคนคอมเมนต์โจมตีเป็นอย่างหนักเนื่องจากก่อนหน้านี้เพียงสองวันเจ้าตัวก็เพิ่งได้รับหนึ่งใบแดงมาจากเกมกับทีมชาติชุดใหญ่ ส่วนแฟนบอลคนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงการติดทีมยอดเยี่ยมในครั้งนี้ของธีราทรว่า สักวันหนึ่งจะต้องมีชื่อสตาร์จากประเทศอินโดนีเซียบ้าง ส่วนคนต่อมาก็ได้กล่าวชื่นชมว่ามันเจ๋งไปเลยเขาเป็นตัวแทนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวถึงโกอุ้มว่าธีราทรบุญมาทันเท่ากับแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในเอเชีย ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความคิดเห็นว่านี่มันจะไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเขาจะสามารถไปเล่นในทวีปยุโรป แต่จากตรงนี้อีกหนึ่งชาวอินโดก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยความข้องใจครับว่ามันไม่มีผู้เล่นชาวเอเชียที่ค้าแข้งอยู่ในทวีปยุโรปที่ดีกว่าบุญมาทันในตำแหน่งนี้แล้วเหรือ ส่วนคอมเมนต์หลังจากนี้จะเป็นของเหล่าแฟนบอลจากประเทศเวียดนามกันบ้างครับโดยแฟนบอลคนแรกนี้ได้มากล่าวถึงการติดทีมยอดเยี่ยมในครั้งนี้ของธีราทรว่า โอ้กองหลังไทยมีชื่ออยู่ที่นั่นด้วยมันน่าทึ่งแต่ว่าเขาก็เป็นผู้เล่นที่เก่งจริงๆ แต่จากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมานั้นกลับได้มองว่า เขาถูกใส่ชื่อเข้าไปเพื่อแค่เรียกยอดวิวจากแฟนบอลชาวไทย ซึ่งจากตรงนี้แฟนบอลคนต่อมาก็เลยได้มากล่าวว่าเขาเล่นได้ดีนะเขาถึงสามารถเป็นถึงตัวหลักของทีมฟุตบอลในเจลีกได้ ส่วนชาวเวียดนามคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงธีราทรอีกว่า บุญมาทันคนนี้เนี่ยร้อนแรงนะผมติดตามเขามาอย่างยาวนานแล้วบางครั้งที่เขาเล่นกับทีมชาติเวียดนามก็มีความน่ากลัวเขาทำสปีดของเราไม่สามารถเล่นได้เลย ส่วนคนต่อมาก็มากล่าวเสริมอีกว่าเขาสามารถเตะลูกเตะมุมเข้ากรอบประตูได้ด้วยแต่วานลัมสามารถปัดออกมาได้ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ด้วยว่า ในปี สองพันสิบห้า เขาก็ยิงเราได้ด้วยนะถึงแม้ว่ามันน่าจะเป็นลูกล้ำหน้า แต่อย่างไรก็ตามแฟนบอลคนต่อมานั้นก็ได้มองว่าสำหรับทีมชาติเวียดนามแล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีผู้เล่นที่พิเศษหรอกเราเพียงแค่จำเป็นที่จะต้องมีทีมฟุตบอลที่ดี ส่วนคนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เชิงตั้งคำถามครับว่า ตำแหน่งแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวาของทีมยอดเยี่ยมเอเชียเนี่ยดีกว่านากาโตโมะแล้วก็ซากาอิอีกเหรอ ซึ่งตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเชิงประชดครับว่านากาโตโมะเนี่ยน่าที่จะไปเล่นปิงปองอยู่ละมั้ง ส่วนอีกหนึ่งแฟนบอลชาวเวียดนามก็ได้มองด้วยว่าตำแหน่งวิงแบ็กเนี่ยมันควรที่จะเป็นผู้เล่นอย่างซากาอิมันจึงจะสมเหตุสมผล ซึ่งก็เช่นเดียวกันกับแฟนบอลชาวญี่ปุ่นคนต่อมาที่ก็ได้มาตั้งคำถามว่าตำแหน่งของธีราทรและก็อู่เล่ยเนี่ยน่าจะถูกแทนที่ด้วยฮิโรกิซากาอิและก็วาตารุเอนโดหรือไม่ ส่วนคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นคนต่อมานี่ได้มากล่าวว่าธีราทรได้รับเลือกในตำแหน่งกองหลังด้วยมันชัดเจนแล้วว่าเขาก็จะยังคงอยู่กับมารินอสต่อไปฉันจะเฝ้ารอดูเขาในปีหน้า มาที่คอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นอีกหนึ่งท่านที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ที่เขาได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าเป็นธีราทรที่ได้รับเลือกโดยที่ไม่มีชื่อของซากาอิเหรอ บางทีนี่อาจจะเป็นการเลือกตัวเพื่อให้เกิดความสมดุลของแต่ละประเทศ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ถูกเลือกมาจากเจลีกผมเองก็มีความสุขและมันก็เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผล ครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นของแฟนลูกหนังชาวต่างชาติในประเด็นนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันเป็นเกร็ดลูกหนังในคลิปนี้ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้มากมายนัก แต่ก็พยายามนำมาให้ได้รับฟังกันตามที่ได้สัญญากันเอาไว้ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งใน episode หน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ